เราจะสร้างจุดเด่นที่แตกต่างอย่างชัดเจน หรือเรียกว่า UniqueSellingPoint ให้กับธุรกิจของเราได้อย่างไร พอดแคสต์นี้มีคำตอบครับ สวัสดีครับ ผมมิ้นท์ อุกฤษตั้งสืบกุลจาก Minted Academy วันนี้ครับผมจะมาชวนทุกท่านคุย ชวนทุกท่านมาร่วมคิดเกี่ยวกับการหา Unique Selling Point ตัวย่อๆเขาเรียกว่า USP นะครับ ในภาษาไทยผมตั้งขึ้นมาจดลิขสิทธิ์ของผมแล้วนะครับ ด้วยคำว่าจุดเด่นที่แตกต่างอย่างชัดเจน ข้อนี้สำคัญมากผมมักจะใช้ในการสอนหลายๆครั้งมากๆเลยนะครับ เพราะว่าหลายธุรกิจเนี่ยสร้างธุรกิจออกมาครับ แล้วไม่มีจุดเด่นที่แตกต่าง กลายเป็นว่า แข่งขันกันแล้วก็ใช้การตัดราคา เพราะว่าทุกอย่างมันเหมือนกันเลย คำถามก็คือเราขายของเหมือนกันในราคาที่ไม่เท่ากันได้หรือไม่ คำตอบคือได้ครับ และถ้าเราคิดเรื่องนี้ออก เราก็จะสามารถคงราคาหรือขึ้นราคา แปลว่าถ้าเราขึ้นราคาได้ เราจะทำงานเท่าเดิม แต่ได้กำไรเพิ่มขึ้น อย่าลืมนะครับว่าลูกค้าที่ซื้อกับเราเพียงเพราะว่าเราลดราคา เมื่อเราไม่สามารถลดราคาได้อีกต่อไป เขาก็เลิกซื้อกับเรา แบบนี้เราจะอยู่ไม่ได้ครับ ทีนี้หลายธุรกิจก็มาปรึกษา พอดีประจวบกับ ผมอ่านหนังสือเล่มนี้นะครับ เล่มนี้ก็เป็นหนังสือที่ดีนะครับ ถ้าทุกท่านอยากให้มารีวิว คอมเมนต์มาเลยนะครับ ว่าอยากให้มารีวิว เดี๋ยวจะดึงบางบทมารีวิวนะครับเรียกว่ารวบรวมกลยุทธ์จากหลายหนังสือมาไว้ในหนังสือเล่มเดียว มีบทหนึ่งครับ เขาบอกว่าชื่อว่ากลยุทธ์การวางสถานะแบบห้าทาง อธิบายอย่างนี้ครับ เขาบอกว่าทุกธุรกิจเนี่ยเราจะโดดเด่นแตกต่างจากคนอื่น โดยที่ทำเหมือนเหมือนคนอื่น มันเป็นไปไม่ได้ เขาทำก๋วยเตี๋ยว คุณทำก๋วยเตี๋ยว เขาทำก๋วยเตี๋ยวเรือ คุณทำก๋วยเตี๋ยวเรือ คุณบอกคุณรสชาติดี เขาก็บอกว่าเขารสชาติดี คุณไม่ใส่ผงชูรส เขาก็ไม่ใส่ผงชูรส เพราะฉะนั้นวิธีการคิดง่ายๆ เขาก็บอกว่างั้นเราจะแยกองค์ประกอบของธุรกิจออกมาเป็นห้าเรื่องด้วยกัน ห้าเรื่องด้วยกันครับ ราคา บริการ สินค้า การเข้าถึง แล้วก็ประสบการณ์ ในหนังสือเล่มนี้ ในบทนี้นะครับ แยกมาเป็นห้าเรื่อง เขาบอกเคล็ดลับอย่างนี้ครับว่าการที่เราจะโดดเด่น สมมุติว่าห้าเรื่องนี้แต่ละเรื่องมีคะแนนเต็มห้าเนาะ ห้า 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 ยี่สิบห้าคะแนน เขาบอกว่าเราจะชนะ ทั้งห้าเรื่องเนี่ยเป็นไปไม่ได้หรอกมันต้นทุนสูงมากเลยเขาบอกเคล็ดลับว่าในห้าเรื่องนี้นะครับดึงมาเรื่องหนึ่ง ทำให้มันได้ห้าคะแนนเรื่องหนึ่งนะทำให้มันได้ห้าคะแนนเรื่องที่สองทำให้มันได้สี่คะแนน ส่วนอีกสามเรื่องทำให้มันได้สามคะแนนคำว่าสามคะแนนคือเท่ากับมาตรฐานอุตสาหกรรมทำให้เท่ากับชาวบ้านเลยนะครับแต่มีเรื่องหนึ่งที่โดดเด่นแบบสุดๆและก็มีอีกเรื่องหนึ่งที่โดดเด่นพอใช้ได้ ลองมายกตัวอย่างกันดูว่าเฮ้ยทำได้ไงคุณมิ้นห้าเรื่อง สมมติ ธุรกิจอะไรดีร้านอาหารอ่าสมมติธุรกิจร้านอาหาร ราคาบริการสินค้าการเข้าถึงประสบการณ์ เอาร้านอาหารแบบธรรมดาประสบการณ์ ก็ไม่ได้หนีกันนะไม่ได้มีทุนเยอะเนาะประสบการณ์ การเข้าถึงข้อนี้คือทำเลครับถ้าเรามีสาขาเดียวมีสาขาเดียวทุกคนก็มีสาขาเดียวที่เป็นคู่แข่งนะครับเท่ากัน แต่ถ้าเรามีสาขาเดียวบวกกับการรับออเดอร์บนแพลตฟอร์มออนไลน์ไม่ว่าคุณจะไปร่วมกับ food delivery ทั้งหลายจะเป็น Robinhood เอ่อ Grab Line Man อะไรก็ได้เท่ากับคุณมีหนึ่งสาขาหน้าร้านและคุณมีอีก สาขาบนโลกออนไลน์อีกมหาศาลที่คนเข้าถึงคุณได้โดยที่คุณไม่ต้องไม่ต้องทำการจัดส่งแปลว่าคุณอาจจะได้เปรียบอาจจะได้เปรียบนะแต่บังเอิญตอนนี้ร้านอาหารเข้ามาในแพลตฟอร์ม Food Delivery กันเยอะแล้วแปลว่าสองข้อนี้คุณเท่ากับชาวบ้านเขา ประสบการณ์การเข้าถึงเท่ากับชาวบ้านเขาทีนี้เรามาดูสามข้อ ราคาบริการหรือสินค้า ถ้าให้ผมเชียร์ผมจะบอกว่าราคาเอาเท่าชาวบ้านเขานะครับอย่าไปถูกกว่าชาวบ้านเขาแพงกว่ายังพอไหวแต่ถูกกว่าเดี๋ยวคุณอยู่ไม่ได้คุณโดนหักด้วย ราคาการเข้าถึงประสบการณ์ได้สามคะแนนเท่ากัน มีอะไรให้เล่นบ้างสองเรื่องครับ สินค้ากับบริการ สินค้าคืออะไรครับสินค้าคือวัตถุดิบ คืออาหารคือรสชาติคุณทำให้มันโดดเด่นแบบสุดๆเลยได้ไหม ถ้าคุณทำได้คุณก็จะได้เปรียบนะครับเช่นคุณเข้าถึงแหล่งวัตถุดิบสมมติว่าขายอาหารญี่ปุ่นเข้าถึงแหล่งวัตถุดิบที่ส่งตรงจากญี่ปุ่นแล้วคุณซื้อในปริมาณที่มันมาก คุณไม่ต้องคำว่าสินค้านะคุณไม่ต้องทำหลากหลายยี่สิบห้าเมนูไม่ต้อง คุณทำแค่ห้าเมนูแต่เป็นเมนูที่แบบสุดยอดของคุณเลยนี่คือสินค้านะเอาแบบได้ห้าเต็มห้าเช่นเครปป้าเฉื่อยเขาขายแต่เครปอย่างเดียวเช่นข้าวหน้าเนื้อโชนันขายแต่ข้าวหน้าเนื้อคือเอาอะไรก็ได้ที่มันเป็นหลัก ได้ห้าก่อน ส่วนการบริการคุณทำให้มันดีกว่าคนอื่นเขานิดหนึ่ง คนอื่นเขาได้สามคุณทำให้มันได้สี่เช่นอะไรครับพอส่งของปุ๊บลูกค้าได้รับโทรมาอีกรอบหนึ่งคุณลูกค้าได้รับเรียบร้อยไหมคะ สอบถามความพึงพอใจ เอกไอกล่องอาหารที่แนบมาคุณแนบโปสการ์ดมาใบหนึ่ง เขียนด้วยมือได้ไหม ขอบคุณที่เป็นกำลังใจสู้ไปกับเราในยามที่เราทุกข์ยาก ขอบคุณที่ช่วยให้เราเติบโตขอบคุณที่ช่วยให้เราอยู่รอด เป็นการ์ดที่ส่งมาจากใจให้ลูกค้ารู้สึกว่าอืม เขาอุดหนุนนี่ไม่ได้แค่กินอาหารนะแต่เขาช่วยชีวิตธุรกิจที่เขาเป็นขาประจำอยู่ นี่คือตัวอย่างนะสำหรับร้านอาหาร อ่าในมุมของโรงแรม เดี๋ยวโรงแรมเปิดมาคนน่าจะไปเที่ยวกัน โรงแรมก็มีอยู่ห้าอย่างนะครับ มีปีที่แล้วผมสอนธุรกิจโรงแรมเยอะ ราคาของคุณมิ้นลงราคาลดไม่ไหวแล้วว่าอ่ะงั้นเอาเท่ากับชาวบ้านเขาราคาเนาะ การเข้าถึงโอ้โหโรงแรมประมาณสามดาวนะไม่เอาสี่ดาวห้าดาวก็ผมอยู่ตรงนี้ผมจะย้ายไปไหนได้งั้นไม่เป็นไร งั้นข้อที่สาม มีอะไรให้เล่นบ้างราคาการเข้าถึงตัดไปแล้วก็มีบริการสินค้าแล้วก็ประสบการณ์สามอย่าง สินค้าโรงแรมสินค้าไม่ได้มีอะไรโดดเด่นเลยครับเพราะฉะนั้นสินค้า สินค้ามันคือห้องพักอ่ะ คุณทำให้ห้องพักเข้ากับมาตรฐานได้ไหม สะอาดสะดวกสบายนะ คุณจะเล่นได้แค่อีกสองอย่างคือบริการกับประสบการณ์สองอย่างนะบริการกับประสบการณ์ซึ่งมันไม่ได้เพิ่มต้นทุนคุณเท่าไหร่เนื่องจากว่าทำเลอยู่ที่เดิมห้องพักก็ห้องเดิมทำให้มันสะอาดตามมาตรฐาน คุณมิ้นเราจะไปเพิ่มบริการยังไงอ่ะหัวข้อนี้เขาเรียกว่า Service Design นะครับทำให้บริการมันเหนือความคาดหมายเหนือความคาดหมายนะเช่น ผมเคยเล่าเคสนี้ไปแล้วนะครับเล่าอีกอีกรอบหนึ่งก็ได้วันก่อนอ่านเจอในหนังสือพอดี ผมนึกว่าผมได้รับประสบการณ์แบบนี้เฉพาะในประเทศไทยนะครับที่โรงแรม Double Tree สุขุมวิทยี่สิบสี่นะครับไปเช็คอิน เขาจะให้คุกกี้อบใหม่ร้อนๆที่เคาน์เตอร์เช็คอิน ปรากฏว่าเขาทำเรื่องนี้ทั่วโลกครับเป็น case study ว่าเขามีเตาอบอยู่ใต้เคาน์เตอร์แล้วก็ให้แขกที่มาเช็คอินทุกคนทั่วโลกแปลว่าเมื่อเราเข้ารับการบริการเรารู้สึกเฮ้ย ประทับใจนะครับอ่าอีกเคสหนึ่งของ Double Tree อันนี้เจอด้วยตัวเองนะครับผมขึ้นไปที่ห้องพักคนที่พาผมเช็คอินเนี่ยแหละเป็นคนพาผมขึ้นไปดูโอเคไหมนะครับโรงแรมทั่วๆไปถ้าไม่โอเคผมต้องเดินลงมาบอกข้างล่าง โรงแรมนี้คือพาขึ้นไปเลยเปิดห้องเข้าไปถ้าไม่โอเคเขาพาเปลี่ยนห้องให้นะครับนี่คือมันเหนือความคาดหมายอีกนิดหนึ่งอันนี้ทำให้ได้สี่ได้ไหมคนอื่นทำได้สามคุณทำให้ได้สี่ คุณลองคิดดูว่าคุณจะทำให้มันเหนือความคาดหมายอย่างไร เช่นคนอื่นมี welcome drink คุณมี goodbye drink นะครับอันนี้เคยฟังพี่จุ้ยสุบุญเลี้ยงพูดมาพี่โจ้ธนาบอกเออ goodbye drink ก็ดีนะดูดูตอนเช็คเอาท์ไม่ต้องมาขับไล่สายส่ง เช็คเอาท์บางทีมันใช้เวลานานนะครับมีเครื่องดื่มให้หน่อยหรือคนอื่นมี welcome drink คุณมี welcome snack ให้ขนมได้ไหม สุดท้ายครับคือคำว่าประสบการณ์คุณสร้างประสบการณ์ที่มัน เรียกว่าอะไรเป็นความทรงจำสำหรับลูกค้าได้ไหมตัวอย่างเช่น อ่าผมเล่าเคสตัวเองก็ได้นะครับอันนี้ ชมออกหน้าออกตาด้วยเชอราตันที่หัวหินนะครับนานมาละนะครับผมเคยไปพักที่เนี่ยหลังจากแต่งงาน ปีแรกนะครับ แล้วก็ภรรยาก็ชอบมากนะครับปีถัดมาก็เลยตั้งใจจะไปครบรอบวันแต่งงานที่โรงแรมนี้ เราก็เช็คอินเข้าไปเราก็แค่บอกว่า เราอยากได้ห้องชั้นล่างเพราะว่าเราเคยไปปีที่แล้วนะครับ ปีนี้เราอยากจะไปฉลองครบรอบงานแต่งงานเราพิมพ์ไปบอกเขาด้วยนะว่าเนี่ยผมอยากจะได้ห้องเพราะว่าภรรยาเคยพักห้องนี้ พอเปิดประตูเข้าไปนะครับมีดอกกุหลาบช่อใหญ่ๆช่อใหญ่เลยนะครับถ้าซื้อซื้อกรุงเทพต้องเป็นพันวางอยู่บนเตียงแล้วบอกว่า Happy Anniversary โอ้โหภรรยาก็ประทับใจสุดๆเลยโอ้โหแบบทำไมรู้ใจเซอร์ไพรส์เก่งอย่างนี้แต่จริงๆแล้วผมก็ รับเรียกว่าอะไรรับ ความภาคภูมิใจนั้นไว้โดยไม่ได้บอกภรรยาว่าจริงๆแล้วโรงแรมเตรียม เราก็บอกเราไปเตรียมกับโรงแรมนะครับอันนี้จะได้แอบได้เครดิตก็เชียร์ชมโรงแรมด้วยนะครับแต่ว่าแอบได้เครดิตทางอ้อมไปด้วยบอกว่าประสานกับโรงแรมเขาไว้แจ้งไว้ว่าอยากเซอร์ไพรส์ ในขณะที่บาง ที่ทำกลับกันนะครับจำได้แม่นเลยผมไปร้านอาหารแล้วผมก็ไปกระซิบบอกพนักงาน แบบที่ประทับใจนะครับบอกน้องวันเกิดคุณแม่วันนี้พอดีเลยลืมเตรียมมา น้องเขาไปรวบรวมเค้กชิ้นเล็กๆเขาไม่มีเค้กชิ้นใหญ่เขาก็ยังตั้งใจเอาเค้กชิ้นเล็กๆแปดชิ้นมาเรียง ปักเทียน แล้วก็มาเซอร์ไพรส์เรา Happy Birthday ประสบการณ์รู้สึกเลยว่าเฮ้ย มาฉลองวันเกิดกับคุณแม่ที่นี่ถ่ายรูปเก็บไว้แม่อยากกลับมาใหม่ ในขณะที่อีกร้านหนึ่งอีกปีหนึ่งไปบอกอย่างนี้เลยครับน้องขา ลืมเอาเค้กมานะครับ น้องเขาบอกว่าเออที่ร้านไม่มีเค้กวันเกิดให้ค่ะ ผมบอกเอ้าก็งั้นผมซื้อก็ได้นะในตู้เย็นน่ะเขาบอกอันนั้นมันไม่ใช่เค้กวันเกิดพี่เค้กมันเป็นชิ้นๆบอกผมไม่เป็นไรผมไม่ถือเขาบอกเอาพี่ซื้อกี่ชิ้นก็ได้ คือความรู้สึกเรา drop ลงไปเลยนะครับเราไม่ได้อยากได้ของฟรีนะแต่ว่าในขณะที่ร้านอาหารไม่ได้ถูกนะครับในขณะที่ร้านแรกเนี่ยบอกปุ๊บเขาบอกพี่เดี๋ยวหนูจัดให้แล้วก็พริบตานิดนึงแบบปุ๊บนะเซอร์ไพรส์พริบตานิดนึงร้านที่สองบอกพี่อยากซื้อซื้ออะไรพี่ก็ซื้อแล้วกันเดี๋ยวพี่จัดเองที่ร้านไม่มีเทียนคือพูดแบบ ผมไม่มาแล้วอะ แปลว่าร้านเนี้ยทุกอย่างได้สามหมดนะครับแต่ประสบการณ์ได้หนึ่ง ถ้าอย่างนี้ธุรกิจคุณจะอยู่ไม่ได้ทีนี้กลับมามองในมุมที่คุณทำธุรกิจบ้างนะครับไม่ว่าคุณจะทำร้านจิวเวลรี่ร้านสปาร้านตัดผมคุณต้องรู้ก่อนว่าอะไรที่มันเป็น standard ในอุตสาหกรรมเช่นร้านสปาร้านตัดผม standard มันคือความสะอาดสะอาดเนาะเพราะฉะนั้นคุณควรจะได้ความสะอาดเท่ากับ standard แล้วคุณเพิ่ม service ให้มันได้สี่ได้ไหมแล้วคุณเพิ่มอะไรเข้าไปอันนึงให้มันได้ห้าได้ไหมอย่างเช่นร้านตัดผมที่ผมไปใช้บริการ ทุกอย่างเลยนะครับการเข้าถึงได้สามเท่ากันนะครับสินค้าไม่มีอะไรสินค้าตัดผมได้สาม ประสบการณ์ ก็โอเคอ่ะผมว่าให้สามแต่ผมอ่ะราคาราคา ราคาไม่ได้ถูกด้วยราคาให้สามแต่ร้านนี้การบริการซึ่งน้องช่างตัดผมที่เป็นช่างประจำตัวเนี่ย ตัดมา สามปีแล้วนะครับ ถูกใจมาก คือให้บริการดีมาก ผมไม่เปลี่ยนช่างเลยนะครับ คือพอช่างย้าย ตอนนี้ช่างเขาจะไปสร้างธุรกิจใหม่ เปิดร้านใหม่ ผมก็ตามเขาไปด้วยเลย เพราะว่าการบริการเนี่ยได้ห้า ทีนี้ในมุมธุรกิจ อันนี้ให้ระมัดระวังนะครับ ในมุมธุรกิจ ถ้าคุณเป็นเจ้าของธุรกิจแล้วคุณมีพนักงาน ที่มีบางคนบริการดีมากได้ห้า บางคนบริการเฉยๆได้สาม บางคนบริการไม่ดีได้สองหรือหนึ่ง ไอคนที่มันไม่ดีเนี่ยมันจะฉุดธุรกิจคุณลง ไอคนที่มันดีมากเนี่ย ถ้ามันรู้ตัวว่ามันดีมากๆ มันจะแยกย้าย มันจะมีโอกาสออกไปสร้างธุรกิจของตัวเอง แปลว่ากระบวนการคัดกรองมาตรฐานการทำงานในองค์กรคุณยังไม่ดี ดังนั้นสิ่งที่คุณต้องทำในฐานะเจ้าของธุรกิจ คุณควรจะมาตกผลึก ห้าแกนนี้ ราคา บริการ สินค้า การเข้าถึงประสบการณ์ คุณให้น้ำหนักเรื่องไหน ที่จะถือว่าเป็นกลยุทธ์ของธุรกิจนะครับ ที่คุณโฟกัสขยี้ให้สุด แล้วคุณชนะเลย คุณอาจจะทำตรงข้ามเลยก็ได้นะครับ ทุกอย่างเราเหมือนกันเลย แต่เราจะขายถูกสุดสมมุตินะครับ ร้านโอเค ยี่สิบบาท เขาจะขายของ ยี่สิบบาท ไดโซมันยัง หกสิบบาท นี่ ยี่สิบบาท แปลว่าเขาใช้ราคา pricing เป็นจุดเด่นที่แตกต่าง ย่างเนย อ่า อ่า สุกี้ตีน้อย สุกี้ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาท เขาจะไปแข่งกับ เอ็ม เค อืม สินค้า มันก็คงไม่ได้ต่างกันนะ สุกี้นะครับ การเข้าถึง เอ็ม เค สาขาเยอะกว่า ประสบการณ์ เอ็ม เค มีเต้นโชว์ด้วย เพราะฉะนั้นกลุ่มนี้อย่างสุกี้ตีน้อยเนี่ย เขาใช้ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า เป็นราคาที่แบบคนทั่วไปเข้าถึงได้ง่าย เอาราคามาสู้ แล้วคนจริงๆมันไม่หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าหรอกครับ มันก็มีการซื้อน้ำดื่ม ซื้อนู่นนี่นั่นเพิ่มนิดหน่อย แต่เขาใช้จุดนี้เป็นจุดเด่นที่แตกต่างอย่างชัดเจน ทีนี้เรามาชวนคุยกันครับว่าแล้วธุรกิจของคุณ เราจะสร้างจุดเด่นที่แตกต่างอย่างชัดเจนได้อย่างไรใน ห้า ข้อนี้ ถ้าคุณคิดว่าคุณสู้ราคาไม่ไหวคุณตัดลง ผมช่วยตัดนะครับ ตัดลง การเข้าถึงในยุคนี้คุณควรจะได้เท่ากับค่าเฉลี่ย คือคุณควรจะมีตัวตนบนโลกออนไลน์ ที่เข้าถึงได้ง่าย อันนี้ในตลาดเนี่ยบางธุรกิจอาจจะได้สาม คุณได้ สามจุดห้า หรือได้สี่ ได้ไหม คือมีการเข้าถึงอย่างวันก่อนผมซื้ออุปกรณ์ฟิตเนสนะครับ ผม ผมชมออกพอดแคสต์ให้เลยนะครับ ชื่อว่า Home Fit ทู นะครับ อุปกรณ์เขาก็ขายเหมือนคนอื่นทั่วๆไป แต่เขาทำการเข้าถึงในเว็บไซต์ e-commerce เขา ไลน์ ให้บริการได้ คือการเข้าถึงดีมากนะครับ การบริการผ่านการตอบแชทเนี่ย โทรศัพท์ไปแล้วพูดเพราะเพราะผู้ชายนะพูดเพราะมาก ดีมากผมให้การบริการห้าเลยนะครับ บางอย่างคุณทำให้มันเท่ากับคนอื่น แล้วคุณเลือกมาแค่สองอย่างที่อันนึงทำให้มันสุด แล้วอีกอันนึงทำให้มันดีกว่าค่าเฉลี่ยนิดนึง เท่านั้นแหละครับคุณจะเป็นผู้ชนะในเกมของกลยุทธ์บางทีพูดว่ากลยุทธ์แล้วมันเข้าใจยากครับแต่แค่เอาเรื่องห้าเรื่องนี้มากางแล้วคุณดูว่าประชุมกับทีมงานว่ามีเรื่องไหนที่คิดว่า พูดถึงเรื่องนี้คุณสู้ได้สู้ตายเลยนะครับแล้วคุณชนะ อันอื่น ทำให้มันเท่ากับชาวบ้านผมขอทิ้งท้ายด้วย นิทานนิทานหรือเป็นคำถามแล้วกันนะครับที่ให้ทุกคนลองคิดตาม คุณมีม้าอยู่สามตัวครับม้าตัวหนึ่งอ่อนแอม้าตัวหนึ่งกลางๆม้าตัวหนึ่งเก่งมาก คู่แข่งคุณก็มีม้าสามตัวครับอ่อนแอกลางๆเก่งมาก ถ้าไปสู้กันอ่อนแอกับอ่อนแอสู้กันก็เสมอ กลางๆสู้กับอ่อนแอกลางๆก็จะชนะ ฝั่งตรงข้ามมีม้าสามตัวฝั่งคุณมีม้าสามตัว คุณจะสู้อย่างไรครับที่ทำให้ศึกครั้งนี้ คุณชนะ ติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอก หยุดพอดแคสต์นี้ไว้แล้วคุณลองคิดเล่นๆตามมันนะครับว่าคิดทันไหม อ่ะ ผมใบ้ช่วยเฉลยให้นะครับวิธีการก็คือ คุณเอาม้าตัวที่อ่อนที่สุดของคุณนะครับอ่อนที่สุดไปสู้กับม้าตัวที่แข็งแกร่งที่สุดของเขา <coughs> แน่นอนครับคุณจะแพ้หนึ่งครั้ง แพ้เนาะในยกนี้ แล้วคุณเอาม้าที่ ระดับกลางของคุณไปสู้กับม้าที่อ่อนที่สุดของเขา ศึกครั้งที่สองนี้คุณจะชนะ คุณหมดม้าอ่อนแอคุณหมดม้ากลางไปแล้วคู่ต่อสู้คุณ หมดม้าอ่อนแอแล้วก็หมดม้าแข็งแรงแล้ว ครั้งสุดท้ายครับคุณเอาม้าที่แข็งแรงที่สุดของคุณไปสู้กับม้าระดับกลางของเขา คุณจะชนะศึกสองในสามครั้ง ดังนั้นการชนะศึกการชนะสงครามการชนะด้วยกลยุทธ์ไม่จำเป็นจะต้องชนะทั้งหมด หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับถ้ารู้ว่านี่เป็นจุดอ่อนปล่อยไปให้เป็นจุดอ่อนถ้ารู้ว่านี่เป็นค่าเฉลี่ยทำให้มันได้ค่าเฉลี่ยแล้วไปขยี้ไปบี้ไปโฟกัสตรงจุดที่คุณควรจะชนะแล้วให้ resource ซึ่งเรามีไม่ได้เยอะในฐานะ เอส เอ็ม อี เนี่ยโฟกัสไปกับเรื่องนั้น แล้วคุณ จะเป็นผู้ชนะในเกมแห่งธุรกิจ หวังว่านี่จะเป็นพอดแคสต์อีกตอนหนึ่งนะครับที่ช่วย กระตุกความคิดนะครับมาช่วยกันคิดในด้านการวางกลยุทธ์ให้ธุรกิจคุณสามารถเติบโตอย่างไร้ขีดจำกัด แล้วถ้าใครอยากให้ผมมารีวิวเล่มนี้นะครับถ้าใครยังไม่ได้ซื้อนะครับเขาสรุปโอ้โหเขาบอกกลยุทธ์ สามพัน ปีเขาสรุปหนังสือน่าจะประมาณสัก ผมเดาว่าประมาณสักสี่สิบห้าสิบเล่มเนี่ยออกมาอยู่ในเล่มเดียวนะครับ สรุปสั้นๆ บางตอนเข้าใจง่ายมาก บางตอนอาจจะต้องใช้เวลาคิดถึงจะเริ่มเข้าใจนะครับ ถ้าสนใจอยากให้ผมมารีวิว ผมขอแค่สองอย่าง หนึ่ง ช่วยแชร์คลิปผมหน่อย สอง คอมเมนต์หน่อยครับว่าอยากให้มารีวิวหรือไม่ และถ้าเราได้คำตอบที่ สร้างแรงจูงใจแล้วกันมีคนมาคุยด้วยก็ดีใจนะครับ โควิดบางทีประชุมอยู่บ้านนี่เยอะ อยากได้ feedback จากผู้ฟังทุกคนบ้าง วันนี้ผมมิ้นท์ อุกฤษตั้งสุกุลขอตัวไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ ถ้าคุณชอบเรื่องราวดีๆเหล่านี้ อย่าลืมกด subscribe เพื่อติดตาม และกดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนเวลาผมอัปโหลดคลิปใหม่ๆ ไม่ว่าเศรษฐกิจไทยจะเป็นอย่างไร เรามาร่วมเติบโตไปด้วยกันครับ